Today, in the same place right here where you used to be. Change, not like
ครับผมวิวที่เราไม่ได้ออกมาเจอกันนานเลยนะผมก็คิดถึงมันฟ้าครึ้มๆมาอีกแล้วฝนจะตกไหมเนี่ยนะครับผมก็คิดถึงนะที่ผมไม่ได้เที่ยวแบบนี้มานานนะครับก็เดี๋ยวไปเจอข้างบนเลยดีกว่าว่ามันจะสวยแค่ไหนกับน้ำตกที่ผมกำลังจะพาไปเนี่ยครับเราก็มาถึงแล้วกับน้ำตกอ้ายเขียวนะก็ผมไม่ได้ขึ้นมานานนะครับแต่เดี๋ยวผมจะรีบขึ้นไปข้างบนก่อนเพราะว่าฟ้ามันมืดแล้วเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวฝนตกก็เดี๋ยวงานเข้าอีกผมน้ำตกอ้ายเขียวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะเพราะว่าฝนน่ะมันเหมือนทำทีท่าว่าจะตกลงมาเพราะว่าถ้าผมช้ากว่านี้ผมอาจจะเจ้าหน้าที่เขาอาจจะไม่ให้ขึ้นนะครับเพราะว่าที่เนี่ยถ้าฝนตกนิดนึงเจ้าหน้าที่ไม่ให้ขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายแล้วก็ดิบๆหน่อยแต่ว่าสวยงามไหนดูกันเนี่ยครับทางเดินก็ประมาณนี้เลยคือถ้าฝนตกเนี่ยเราต้องรีบลงนะครับที่เนี่ยเพราะค่อนข้างอันตรายนู่นครับแล้วฟ้ามืดมาอีกแล้วฉะนั้นผมต้องรีบขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายข้างล่างอะไรอย่างนี้ค่อยลงมาไม่งั้นแย่แน่ <laughs> ไปที่สูงสุดกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงมากันเพราะว่าผมจำได้ว่าที่เนี่ยค่อนข้างจะเดินขึ้นไปน่าจะมีสามชั้นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับสวยงามว้าวให้ดูนะครับโอ้โหเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปก่อนเดี๋ยวกลับลงมาผมจะแวะถ่ายตรงนี้ให้เต็มอิ่มเลยเดี๋ยวขึ้นไปให้สูงสุดก่อนดีกว่าทำเวลากันนิดนึง <laughs> ก็บริเวณแถวนี้นะครับก็จะมีน้ำตกพรหมโลกแล้วก็เนี่ยครับน้ำตกอ้ายเขียววังลุงอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีเยอะเลยแหละแถวเนี้ยนี่ก็คือชั้นที่หนึ่งนะหนานน้ำราบนี่ชั้นที่หนึ่งโอ้ซึ่งชั้นที่หนึ่งเองคือผมอะตั้งแต่กลับมาจากทำงานที่บอกอะครับว่าไปถ่ายงานเนี่ยผมอยู่ในธรรมชาติก็จริงแต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้ถ่ายอะไรแบบเป็นของตัวเองเลยนะคือสถานที่สวยๆจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรของตัวเองเลย <laughs> เพราะทำแต่งานก็แล้วพอทำงานเยอะๆอยู่บ้านนานๆผมรู้สึกว่าร่างกายมันมันเริ่มโทรมอะครับนี่ผมก็ยังไออะไรเงี้ยอยู่ผมเลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แล้วผมไม่ต้องออกมาแบบช่วยแบบผมต้องออกมาแบบยังไง balance ตัวเองอ่ะเพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมอยู่ห้องนานๆผมจะป่วยนั่นแหละผมเลยต้องมาเติมป่าเติมเขานิดนึงนะไป นี่ครับพืชเวหานะนี่ นี่พืชเวหานะครับก็คือ อ่า เป็นพวกอิงอาใสนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เออเป็นพืชอะไรสักอย่างที่แบบ ที่มันเกาะตามต้นไม้ครับเขาผมก็เรียกไม่ถูกกันจำไม่ได้แล้วว่าเรียกยังไงนะ กาฝากกาฝากฟิวกาฝากเนี่ยครับ นะเราก็จะเห็นว่าเต็มไปหมดเลย โอ้ ไป เดินกันต่อ แล้วก็ตอนนี้ไม่น่าจะมีใครอยู่นะครับที่นี่หมายถึงว่า ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวนะ ก็จะมีแต่ผมนี่แหละวันนี้ แล้วก็ที่ผมชอบมานะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะเวลาผมมาผมจะ ที่ที่ผมมาจะไม่ค่อยมีคนเพราะว่าผมจะมาวันธรรมดาแล้วก็ มาในช่วงที่คนไม่น่าจะมากัน ฮะนี่ นี่ดอกไม้ต้นอะไรไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูกสวยจัง เดี๋ยวค่อยลงมาเก็บให้หมดเลย ไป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  ผมมาเป็นจริงๆนะครับถ้าผมอยู่ในห้อง หรืออยู่ในที่เดิมนานๆแบบในบ้านหรือในแบบห้องคอนโดอะไรอย่างเงี้ย พออยู่นานๆแล้วผมรู้สึกว่าร่างกายผมมันจะป่วย เอออาจจะเป็นโรคจิตแบบรู้สึกว่าร่างกายไม่แข็งแรง ผมก็พยายามออกไปวิ่งไปอะไรไปเรื่อยนะแต่ว่ามันก็ มันก็รู้สึกยังไม่ธรรมชาติเท่าแบบ มาเที่ยวแบบเนี้ยมาเที่ยวแบบเนี้ยมันรู้สึกแบบพอเห็นวิวแล้วผมรู้สึกว่าแบบมันแบบ โอ้โคตรดีเลยอะไรแบบเนี้ยฮะ นั่นแหละผมก็เลยชอบในการที่แบบได้ออกมาแบบนี้มากกว่า มันได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้เสพวิวไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็เพลินกว่านะผมว่ามันเพลินกว่าไปวิ่งเฉยๆอะเออ ชั้นที่สามอีกร้อยห้าสิบเมตรนะครับอันนี้ชั้นที่สองแล้ว นี่นะครับข้อดีของการ เที่ยวในวันธรรมดา <laughs> คือ อุ้ยแมงมุม นี่แมงมุมตัวนี้สวยจัง ผมซูมให้ดูไม่รู้แมงมุมอะไร โอ้โหไม่รู้แมงมุมอะไรครับแต่เท่ดี นะครับแล้วยังต้องเดินขึ้นไปอีกนะ เรื่อยๆคนเดียว ตามสไตล์ของเราโอ้ผีเสื้อสวย โอ้ มีอะไรโอ้สีสวยมากเลยครับเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่ ตัวนี้นะแต่ปีกด้านในเป็นสีฟ้านะครับดูดิ โคตรเท่ โอ้ รูปอะไรไม่รู้ ไปกันต่อ นี่ครับเรียกว่า เป็นการใช้ธรรมชาติบำบัดของผมนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีกี่ชั้นแต่ผมก็จะไปให้สูงที่สุดแหละ เพราะว่า นานๆทีเขาจะเปิดให้ขึ้น คือเขาเปิดตลอดแหละครับแต่ว่าที่นี่ฝนมันตกบ่อยมากก็เลยไม่มีโอกาสได้ขึ้นเลย ชั้นที่สาม หนานบางใบ นี่ โอ้ นี่ครับชั้นที่สามแล้ว เนี่ยถ้าผมดูนะโอ้ ตรงในนี้อาจจะเห็นว่าไม่มืดแต่ของจริงไม่มืดมาแล้วเนี่ยตรงนี้ เนี่ยครับผมว่าถ้าขึ้นไปก็มีไปต่อได้นะแต่ว่า อ่าน่าจะต้องเป็น ทางให้เจ้าหน้าที่นะครับ ถามว่าผมขึ้นไปได้ไหมผมขึ้นไปได้ไม่หลงหรอกแค่นี้เพราะว่า ตอนลงมันง่ายเพราะว่าเราตามน้ำตกมาได้ไง แต่เราก็ไม่รู้จะขึ้นไปทำไมนะงั้นเราจะถ่าย อ่าเท่าที่เขาให้ขึ้นมาแล้วกัน แต่เอาจริง <laughs> ถ้าแถวนี้นะครับผมแบบ ผมเคยเดินขึ้นไปมาหมดแล้วแหละเพราะว่าเขาหลวงอ่ะ ผมก็เดินขึ้นไปแล้วแล้วก็ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆอ่ะเวลาผมไปกับนายพรานนะ นายพรานเขาก็จะพา เลาะไปทั่วเขาแล้วครับ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็ อ่า อันนี้ก็คือเป็นจุดจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ใช้ในสำหรับการขึ้นลงเขาหลวงนั่นแหละครับก็อยู่ที่ว่าทริปของเราหรือเจ้าหน้าที่จะพาขึ้นด้านไหนนะ นะครับก็ถ้าขึ้นไปก็เนี่ยครับเป็นประมาณนี้ ถ้าเราเข้าป่าไปใช่ไหมครับมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยแล้วก็ ขึ้นไปเจอปลายน้ำตรงนู้นแล้วก็ ประมาณนั้นครับไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวผมจะอยู่แถวนี้แหละ จะถ่ายความสวยงามของมันหน่อย ให้เพื่อนๆได้ชมกัน นานๆออกมาทีมีความสุข <laughs> ผมอยากถ่ายคลิปตลอดแหละแต่ไม่มีเวลาเลยเนี่ย พอมีแล้วแบบ ถึงจะเป็นที่แบบ เล็กๆสั้นๆแต่ผมก็รู้สึกดีใจนะที่ได้กลับมาถ่ายมันอะไรแบบนี้หาทางลงก่อน <laughs> นี่ครับมันต้อง ค่อยๆเลาะลงไปนะ อันตรายเหมือนกัน ดีนะถ้าฝนตกคือลื่นมากนะครับพวกหินแบบเนี้ย แล้วผมจะเลาะเลาะเลาะไปจนถึงตรงนู้นแหละ แล้วก็ อ่า สิ่งที่ผมจะต้องเตือนนะครับว่า เหมือนถ้าเราเห็นน้ำเป็นแบบเนี้ย บางทีอย่างเงี้ยโอเคถ้าเราเห็นพื้นมัน หรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะแต่ถ้าตรงไหนที่เราไม่เห็นพื้นมันอ่ะ แนะนำว่า อย่าเพิ่งลงไปครับถึงเราจะคิดว่ามันตื้นเพราะว่าบางทีอ่ะมันมันเป็น อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นน้ำวนแล้วมันดูดลงไปได้นะอันตรายนะครับ ฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนนะถ้าไม่เห็นพื้นน้ำจริงๆอย่าเพิ่งลง นะครับประมาณนั้นเลย ไปเดี๋ยวเราไปปีนขึ้นไปอีกหน่อยดีกว่า นี่ครับแดดมาแล้ว สวยมาก
When I woke up, it was a new day, and I was ready to travel again. Even though I had to travel alone all the time, I was happy to see new things. Beautiful scenery and a good atmosphere, it helped me forget my loneliness. This is my simple happiness.
ซนกันหน่อยครับผมจะปีนขึ้นไปใกล้ๆกว่านี้นะไม่รู้ปีนได้หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวลองปีนดูนะฮะ ไป มันลื่นนะครับตรงนี้มันลื่นแบบลื่นเลยอ่ะ ต้องระวังระวังหน่อยถ้าตกไปก็ <laughs> น้ำแรงมากนะ ผมว่าเนี่ยถ้าตรงนี้ไม่ลื่นอ่ะผมจะขึ้นทางนี้ไปเลย เดี๋ยวลองดูก่อนนะ โอเคน่าจะพอได้อยู่ครับ ให้ปีนก่อน โอ้แต่ตรงนี้ลื่นแน่ ถ้าใครอย่างเงี้ย ถ้าปลอดภัยนะ ต้องลองหย่อนไปก่อนนักขาหนึ่ง ก็โดดไปตรงโน้นก็น่าจะโอเค เออ มาแล้วรอดพ้นมาแล้ว <laughs> โอ้ เนี่ยตรงนี้ต้องระวังนะผมว่าอย่างเงี้ยอันตรายเพราะว่าอาจจะเป็นน้ำวนได้นะครับเป็นหลุมมืดๆอย่างเงี้ย ขออยู่ตรงนี้สักพักก่อนแล้วกันครับ ขอถ่ายรูปมันสักหน่อยเจ้าน้ำตกนี้ ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวผมมาให้ดูจริงมันมืดนะเห็นไหมตอนนี้ฟ้าเริ่มร้องแล้วครับเดี๋ยวผมก็ต้องรีบลงแล้วเพราะว่าบนนี้อันตรายมากนะครับเพราะว่าถ้าจริงๆฝนตกนิดนึงเขาจะรีบรีบปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นเลยเดี๋ยวผมรีบลงก่อน เดี๋ยวระหว่างทางแวะก่อนขอแวะก่อน ก็บรรยากาศบริเวณนี้นะ สวยงามมากๆนี่ ว้าว สวยไปเลยอ่ะ เล่นน้ำตรงนี้นี่คือเพลินเลยนะครับ นี่ครับก็ระหว่างทางที่เราจะกลับนะก็ ประมาณนี้เลย โอ้ตรงนู้นมีน้ำตกเล็กๆอีกนะ ผมมาชอบที่แบบมันตรงไหนมีต้นไม้แล้วก็มีร่องน้ำเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยผมมาชอบนะผมเป็นโรคจิตอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมว่าชอบที่แบบ ได้เห็นธรรมชาติแบบเนี้ยเออสวยดีอะ เนี่ยเพื่อนดูดิมันเป็น มันเป็นของดอกอะไรอะ สีมันแบบชมพูสวยจัง หาดอกมันเป็นไงวะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นดอกชมพู่หรือเปล่าหรืออะไรนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เวลาตกบนดินแล้วสีมันสวยดี ในน้ำก็มีปลาเต็มไปหมดเลยนะ
นี่คือบรรยากาศของน้ำตกชั้นที่สองนะครับ ตอนนี้ผมย้อนลงกลับมาดูนะ
ก็สวยมากเลยนะ ชิลเลยอะ นั่งเล่นได้อะไรได้ บรรยากาศดีครับ แต่ผมมาแวะแบบ แวะทุกจุดเลยครับเนี่ย จุดตรงนี้ก็สวยนะพอมันสวยอะผมก็อยากจะนั่งพักนั่งแวะไปเรื่อยอะไรเงี้ยเออดูดิ เนี่ยครับก็จริงๆอะเราเดินถึงข้างล่างได้นานแล้วแหละเราเดินประมาณไม่ถึงสิบนาทีหรอกแต่ว่าผมมาแวะไปเรื่อยเลยตอนนี้เพราะแบบเจออะไรสวยผมก็แวะดูดิ โอ้โห ไม่สวยได้ไงเนี่ยผมก็แวะนั่งไปเรื่อย อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยนานหน่อย <laughs> มาทั้งทีผมก็อยากจะนั่งเสพธรรมชาติแบบนี้แหละแต่ว่า ว่าจะเล่นน้ำเหมือนกันแต่ว่าขี้เกียจเปลี่ยนชุดครับ <laughs> ก็เอาเอาเตรียมชุดมาแล้วแหละ แต่ก็ เล่นคนเดียวอาจจะเหงาๆแล้วก็วันนี้ยังแบบ มีอาการเหมือนแบบป่วยอยู่นิดๆนะครับมีไข้คือไม่มีไข้อะแต่ผมไอ เออเหมือนแบบ แพ้ฝุ่นแพ้อะไรอย่างเงี้ยพออยู่ในห้องนานๆอะไรเงี้ยครับ ชอบเดินป่านะแต่ผมไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้เลย อันนี้มันคือต้นอะไรนะครับใครรู้บอกด้วยนะดอกอะไรอะไรเงี้ยเออผมไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยจริงๆ เหมือน <laughs> กันว่าดอกอะไรพอดีมันขึ้นอยู่บนโขดหินนะครับเนี่ยผมก็เลยแบบมาถ่ายแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือดอกอะไรดูดิข้างบนตรงนั้นก็มีเห็นไหม สวยดี นี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าเม็ดของอะไรนะสวยดี อยู่ในป่า มันไม่รู้เม็ดอะไรเหมือนกันใครรู้บอกด้วยนะ เออผมว่ามันเท่ดีอะ สีมันสวยจัง ไม่รู้กินได้หรือเปล่าดูดิต้นไม้มันเก่งนะเห็นไหมมันยังขึ้นมาแบบอันนี้ปูนนะครับไม่ใช่ต้นไม้จริงนะแต่มันเก่งนะมันยังเกาะปูนขึ้นมาได้สุดยอด <laughs> โอ้ทั้งกาฝากทั้งแบบ มอสเฟอร์นี่คือแบบดีมากๆเลยนะดูดิ โอ้โดูจริง สวยจังเลย ว่า นะครับด้านบนมีภูเขาข้างล่างมีน้ำไหลโอ้โหสวยจัด นะครับสวยมากเลยมันตกอยู่อะตัวมันอยู่ด้วยไหม ไม่มีตัวครับมีปีกหูใหญ่มากดูดิ สีสวยมากก็ใหญ่มากด้วยปีกผีเสื้อ นี่ก็คือด้านล่างสุดของน้ำตกนะครับก็เป็นด้านล่างนะครับก่อน ที่เราจะเดินขึ้นไปคือตรงนี้เป็นพื้นที่อุทยานแล้วนะครับก็คือจะมีเจ้าหน้าที่อะไรอยู่บริเวณนี้แหละ ก็ น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วก็ เดี๋ยวผมก็น่าจะลงนะครับแต่ผมอาจจะแวะถ่ายอะไรไปเรื่อยก่อนถ้าถ้าเจออะไรแบบโดนๆนะก็จะแวะไปเรื่อยแหละตามสไตล์ผมอะ ตอนนี้ดูแล้วอาจจะแวะไหนไม่ค่อยได้เพราะว่าฝนน่าจะกำลังตกนะครับแล้วก็ที่เนี่ยเพิ่งแบบมีพายุเข้าแล้วก็น้ำท่วมหนักไปด้วยนะที่นครนะก็ต้องระวังนิดนึงครับ ก็เดี๋ยวไง ผมก็อาจจะต้องไปแล้ว เจอกันใหม่ อี พี หน้ากับทรงโจรโซนนคร ผมก็อยากจะกลับมาเที่ยวให้ได้เยอะๆเหมือนเดิมนะแต่ก็ งานเยอะด้วยนะครับทำอะไรหลายอย่างเลยก็ยังไง เจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายคิดถึงทุกคนนะครับ
No llores más, que me haces llorar. No te sientas mal. Todo.